สวัสดีครับท่านผู้ชม พ่อทองแล เอฟซีพ่อทองแลทั่วโลกนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้อันดับแรก อรุณสวัสดิ์ ยามมื้อเช้าเด้นี่ ตี 5 แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวสิมาสรุปโชคลาภตัวเลข ตัวย่านหมู่เจ้าลืมเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชม พ่อทองเช้าตื่นตาแลเลยมื้อนี้ พ่อทองแลตื่นแต่เช้า กินกะลวกไข่แฟ กาแฟไข่ลวกแล้ว กะอยาก บัดทีนี้ก็มาบอกมาหยังหมู่เจ้าตัว 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 โชคลาภใหญ่เศรษฐีตัวหมู่เจ้า เอฟซีพ่อทองแลเนาะ เดี๋ยวสิมาทบมาทวนมาบอกมากล่าวจักก่อนเนาะ มาเบิ่ง อย่าลืมเนาะครับ บ่ได้ตัวพ่อทองแลนี่ต้องกันท่านผู้ชมลืม เดี๋ยวเวลามันนั่นมาละพลาดมา โอ้ยลืม พ่อทองเตือนก็บ่แลเด้เนาะ อันนี้ถือเตือนเด้นี่ครับ พามาเบิ่งมาหยังทบทวนอีกทีหนึ่ง เตือนเนาะ กันลืม คนง่ายลืมไทย เพิ่นว่า คนไทยลืมง่าย พอทองเตือนต้องเคย ต้องค่อยแล พ่อทองแลต้องค่อยเตือนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอันดับแรกก็คือ มาเบิ่งเลขคำนวณก่อน พ่อทองแลก่อนนะครับเนาะ อันดับแรกเลย มาบอกมากล่าวเลขคำนวณพ่อทองแลก่อนว่ามาส่องให้เบิ่งทบทวนอีกทีหนึ่ง หมู่เจ้า เนี่ย นี่ 16 กุมภา 16 กุมภา 14 กุมภาดอกเว้ย วันแห่งความรัก เอ้า งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาส่องให้เบิ่งเป็นระยะระยะจักหน่อย จักวางจักข้าว เพราะเป็นยากระใสเนาะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านผู้ชม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า หมู่เจ้าฟ้าวตื่น อย่าตื่นสวยเด้อ อ่ะ เดี๋ยวล่ะ สิมาส่องให้เบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่งมา เว้าหลายหัวใหญ่แม่ง มา หมู่เจ้า หมู่เจ้า เอาทบทวนงวดที่แล้วก่อน ว่าหมู่เจ้าว่ามีหยัง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา เลขหน้า 181 789 เลขหน้า ท้ายลอตเตอรี่ 101 664 นี่ นี่ งวดที่ผ่านมาเลยนี่ 1 กุมภานี่ ล่าง 92 นี่ รางวัลที่ 1 297411 อ่ะ บัดที่นี่ งวด 16 กุมภาเด้อบัดนี้ อ่ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งนำกัน แล้วไปเบิ่งนำกันนะครับ แน่งๆๆ มาบาดนี้ นี่ เห็นบ่นี่ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 งวด คืองวด 16 กุมภานี่ สิคำนวณสองตัว สองตัว สามตัวบ่มีนะครับเนาะ คันผู้ใดอยากได้สามก็จับใส่เอาตัวเนาะ เอาสองตัวฝั่งซ้ายมือ 52 63 74 85 96 07 18 29 30 นี่ สองตัวฝั่งซ้ายมือ สองตัวฝั่งขวามือ 03 14 25 36 47 58 69 70 81 นั่น เลขสองแถวนี่ เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเด้อ ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆ แต่ว่ามันแถวหนึ่งกลับ อีกแถวหนึ่งก็กลับคือกัน กลับไปกลับมา พิจารณาเบิ่ง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับเบิ่งหรือรับฟังเท่านั้น อ่ะ บัดทีนี้มาเบิ่งเลขพระ พระให้มาของฝาก แน่งๆๆ นี่นะครับเด้อ ที่ผมเขียนว่าดอกประดู่นี่ 90 เด่น เห็นบ่นี่ นี่ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ เดี๋ยวก็ นี่ พ่อทองแลเรียบเรียงเสียงประสานให้ท่านผู้ชมนี่ 953 564 53 52 89 54 16 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ เข้ามาทุกงวดเลย เลขคำแลพ่อทองนวลน่ะ เลขคำนวณพ่อทองแลนั่นล่ะ เข้าทุกงวด บ่เคยพลาด ไปว่าที่นี่ไปเบิ่งศาลต่างๆ จักวางจักข้าวกันนะ เป็นได มา แน่งๆๆ กันนะ บาดนี้ 16 กุมภา เบิ่ง เป็นจังไดบาดที่นี่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เอาไล่ลงมาบาดนี้ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เลขเซียมซี 774 เลขธูปนี่ท่านผู้ชม ว่าพ่อทองคักอย่างแลเลย เพราะว่าอีหยังจังบ่ส่องเลขธูปให้กัน เว้าจังแยงไปเลย คือเลขธูปนี่ผมไปเบิ่งนี่ เลขธูปมี ผมจำได้แต่ว่า 619 แต่ว่าอันหนึ่งผมเคยตอบเม้นท่านผู้ชมไปอยู่ครับ มันมีอยู่สองหยังบุ มันมีอีกตัวหนึ่งครับ เลขธูป เอา ตามหาเอา นี่ละที่จำได้นี่ 619 นี่ละ อันนี้คือเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ต้นยางใหญ่ ทีนี้ก็เอาเรียงเป็นแถวเดียวกันเลย ทีนี้ก็ ผีอีสอยว่าที่ท่านผู้ชม สอยอีผีได้บ้านี่ ผีอีสอย เลขเซียมซี 760 แล้วก็เลขธูป RL 101 101 นะครับเนาะ โอ้ ละเอียด บ้านพ่อทองแลตอนนี้ อ้าว แถวสอง แนงแนงแนง อย่ามาแนงแนงนี่เด้อ ฟ้าวเบิ่ง เอา ปู่ขุนหาญแถวสอง ปู่ขุนหาญ ผู้ลางคนเพิ่นว่า เพิ่นมาบอกอยู่ ปู่ขุนหาญ บ่ต้องว่าอันคำว่ายิ่งใหญ่ได้บ่พะนะ กะบางทีก็เว้า บางทีก็บ่ได้เว้าครับ ก็แล้วแต่มันไปของมันเองครับ ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ยิ่งใหญ่สมที่ความผมว่าอีหลีครับ ให้มาทุกงวดแล้วก็ให้เห็นกับตา อันใดอันใดก็ได้ครับ ผมถึงบอกว่ายิ่งใหญ่ คือไปขอโชคขอลาภตามศาล ผมสิอธิบายจักหน่อยนะครับเด้อ คำว่ายิ่งใหญ่ บ่แม่นอีหยังดอกครับ ท่านผู้ชมอย่าไปคิดหลาย ผมกับผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกมาเนาะ ผมก็เอาตามผู้เฒ่านั่นล่ะ ไปขอไปเว้าอีหยังตามศาลที่เฮามองบ่เห็นโตนั่น เว้ากับเพิ่นดีๆ เพิ่นมักยุ่งมักย่อง อูว่าไปเลย ใหญ่โตบ่โหด ว่าเพิ่นไปโลด เพิ่นสิให้เพิ่นเด้โตน อันนี้คือพ่อทองแลได้ยินผู้เฒ่าเว้ามาเนาะครับเนาะ คำว่าอันเฮาเว้าที่กับสิ่งที่เฮาบ่เห็นโต ที่ความเชื่อของเฮานี่ บ่เป็นหยังครับ คำว่ายิ่งใหญ่นี่ ท่านผู้ชมต้องแยกแยะนะครับนะ อ่ะ ต่อบัดนี้ แนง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  อ่ะ ปู่ขุนหาญกะเท่าไหร่ล่ะ เลขเซียมซีเพิ่นน่ะ 727 ครับ ปู่ขุนหาญเลขเซียมซี 727 แล้วก็เลขธูป 497 ครับ 497 นะครับเนาะ บัดที่นี่ก็แถวนี่ละ แถวเดียวกันนี่ วัดร้าง วัดร้างนี่หลอนอย่างคักเลยนี่ พ่อทองแลเจอจังๆ เลยครับ วัดร้าง อ้าว เลขเซียมซีเพิ่น 251 เลขธูป 627 251 นี่ตรงกันกับหลายศาล ท่านผู้ชม เลข 251 นี่นะครับเนาะ อ่ะ เอาแถวสาม แนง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  เจ้าแม่ ดอนยาง นี่ อย่างคักเลย พ่อทองตายเกือบแลนี่ โอ้ นี่อ่ะ พ่อทองแลบ่เคยเจอก็เจอ ผู้ลางคนก็เอาครับ ผมขอขอบคุณผู้ที่ว่าเป็นห่วงพ่อทองแลนะครับเนาะ ขอขอบคุณอย่างสูงอย่างคักเลย บ่ต้องห่วงครับ บ่ต้องห่วงพ่อทองแลเด้อ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไปโลด พ่อทองแลมักแบบนี้ครับ มักแบบนี้ครับ มักค้นหาสิ่งที่พ่อทองแลต้องการอยากเจอครับ อ่ะ เอาแถว 3 เจ้าอย่าเว้าหลายพ่อใหญ่นี่ เจ้าแม่ดอนยางนี่ เอาจัดการพ่อทองแลมาเด้อนี่ เล่นพ่อทองแลมาเด้อ อันนี้เลขธูปเพิ่นนั่น โอ้ เลขเซียมซีนั่น 305 นี่คือเลขเซียมซีเพิ่น แล้วก็เลขธูปสิครับ เลขธูปเพิ่นก็อีหยังก็ 490 ติ กับอีหยังหมู่อยู่ต้นไม้นั่นละ 109 นี่ละ เจ้าแม่ดอนยาง บัดทีนี้ก็ต่อมาบัดนี้แป้ง บัดทีนี้ สิงหวายเฮียนเด้บัดนี้ ไก่หวายเฮียนพ่อทองแลบัดนี้ อย่างคักเลยเด้นี่ นี่เด็กใหม่เด้นี่ แต่เบิ่งเด้อ เด็กใหม่นี่ก็บ่แน่เด้นี่ หวายเฮียน เลขเซียมซี 973 อันนี้คือหวายเฮียนพ่อทองแลนี่ แล้วก็เลขธูป 251 หวายเฮียนหยิบเลขธูปให้สองอันครับ 251 กับ 306 แล้วก็อันส่วนตัวของหวายเฮียนนั่นหยิบให้ส่วนตัวเลย 354 251 ผมถึงบอกแล้วว่าตรงกันหลายศาล แล้วก็ตรงกันกับหวายเฮียนนำ ที่ผมเว้าไปเบิ่งหัน อ่ะ แถว 4 กันนะ แน่งๆ แน่งๆ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ปู่ย่าดอนขุมเงินนี่ ก็นี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ บ่เคยกลับบ้านมือเปล่าเด้นี่ ท่านผู้ชม 548 พอนาเลขเซียมซีเพิ่น แล้วก็กับเลขธูป 922 อันนี้เกิดขึ้นได้ครับ ต่อลงมา พ่อแม่พ่อทองแลเด้บาดนี่ พ่อป้อมแม่สีเด้บาดนี่ แม่นอย่างคักเด้นี่ นี่ล่ะสิให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เนาะครับเนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย นี่แหละ เบิ่งเพิ่นสิให้ช่องลูกชายเพิ่นเข้าทุกงวดเป็นหยัง เลขเซียมซีพ่อแม่ พ่อป้อมแม่สีของพ่อทองแลคนเดิม สุดที่รักอย่างคัก สูงสุดเหนือหัว เท่าใดล่ะ 946 อันนี้คือเลขเซียมซี แล้วก็เลขธูป 251 เห็นบ่ ผมถึงบอกว่า 251 ผมเว้าจบไปบ่หัน ตรงกัน ตรงกันหลายหม่อง แล้วก็กับ 629 นี่เป็นเลขธูปเก่าครับ อ่ะ อันนี้ของพ่อแม่พ่อทองแล แน่งๆๆ อ่ะ ต่อมา เจ้าแม่ลิงขี้บุง บุงขี้ลิง อ่ะ บุงขี้ลิง เลขเซียมซีเจ้าแม่บุงขี้ลิงนี่ 303 ครับ แล้วก็ เลขธูปกะ 089 หรือ 086 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อ่ะ อันนี้คือเจ้าแม่บุงขี้ลิง งวดที่ผ่านมาเพิ่นไก่เขา แน่ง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  เจ้าแม่พรหม แม่ย่าพรหมเด้บัดนี้ แม่ย่าพรหมผู้ยิ่งใหญ่เด้บัดนี้ท่านผู้ชม แม่ย่าพรหมนี่เลขเซียมซีเพิ่นให้ 851 นะครับนะ เลขเซียมซีแม่ย่าพรหมให้ 851 แล้วก็เลขธูป 678 หรือ 878 อ่ะ มันฟังๆ เนี่ยกับ 078 อ่ะ นะครับนะ เรียกเบิ่งให้เบิ่งเป็นแนวทางไป บัดที่นี่ ปู่พญาเต่า ผู้ยิ่งใหญ่อย่างคักเด้นี่ก็ได้ บ่ธรรมดาเด้นี่ ปู่พญาเต่านี่เลขเซียมซีเพิ่นให้ 698 ครับ 698 เลขธูป 251 เห็นบ่นี่ เว้าเบิ่งหันมีแต่ 251 มันตรงกันหลายหม่อง ก็ยังบอกแล้ว แล้วก็เลขอันอีหยังก็ธูปอีกอันหนึ่งบ่ 292 นั่น โอ้ 251 คือมาแฮงแท้วะ บ่ธรรมดา แต่บัดที่นี่ปู่สิงขอน บัดที่นี่ ปู่สิงขอนก็นะ ปู่สิงขอนนี่เลขเซียมซีเพิ่นให้ 931 เลขธูปเพิ่นให้ 476 แน่งๆ เบิดแล้ว งวดนี้ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 พ่อทองแลลงคลิปหน่อย กะนี่ล่ะ คลิปที่ 16 ที่สิลงนี่ เว้ากับท่านผู้ชมอยู่นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ 16 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เท่านั้น ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ทุกคนแล้ว บัดที่นี่ มาน่ะ หันมาเว้าเบิ่งหน้าเบิ่งตากันจักหน่อยเนี่ย เห็นว่าก็ได้ บ่ได้ลง บ่ได้คุยกับท่านผู้ชมโดนน่ะ พ่อทองฮอดก็คิดแลหมู่เจ้าอยู่เด้ เนาะ มาคุยกันจักหน่อยตั๊ว เห็นว่าก็ได้ หนึ่งๆ จังพ้อกันเทื่อโดน โดนๆ จังพ้อกันเทื่อหนึ่งเนาะ มา เป็นจังไดบัดนี้ ก็ได้เบิ่งได้แยงได้ฟังเนาะ กันลืม ท่านผู้ชม ก็นี่ล่ะ ก็ให้ได้เบิ่ง ก็คือลงคลิปบ่หลายครับ ก็ 15 16 คลิป ตัวงวดที่แล้วนั่นล่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ ผมว่าสิให้ท่านผู้ชมเข้าปังๆ ยกช่องพ่อทองแล สิหลายหม่องอยู่นะครับนะ ที่เข้าทุกหม่องละ ที่ผมเรียบเรียงเสียงประสานให้ท่านผู้ชมเตือนบอกไปบ่ทัน ผมคิดว่าเข้าทุกหม่องเนาะครับเนาะ ทุกหม่อง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เอฟซีพ่อทองแลทุกคน ผู้ใดติดตามพ่อทองแลคนเดิมเนาะครับเนาะ มีโชคมีลาภตลอดไป บ่เจ็บบ่ไข้บ่จน กินแซ่บนอนหลับอย่างคัก บ่เคยเป็นหยังดอก ผู้ใดฟังเบิ่งคลิปพ่อทองแลคนเดิมติดตามไปนี่ โอ้ย เว้านัวหัวม่วน โรคภัยไข้เจ็บ โอ้ย บ่จะมาหาใกล้ อย่าไป สมมุติว่าโรคภัยไข้เจ็บมันกำลังสิมาเยี่ยมยามถามข่าวเอฟซีพ่อทองแลนี่ มันเห็นโลด เอ้ย เอฟซีพ่อทองแหล่ อย่าไปยุ่งกับเพิ่น ถอยเฮา มันสิเว้ากันเนาะครับ เอ้า เว้านัวหัวม่วนเนาะ เอา ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจนคือเก่าไปนั่นแหละครับเด้อ ขอให้มีเงินทุกกระเป๋า เต็มกระเป๋า มีโชคมีลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เท่านั้นเนาะ ร่ำๆ รวยๆ ทุกหน้า ทั่วหน้าทั่วตากันเนาะครับเนาะ อย่าให้ได้ทุกคนนั่นละ พ่อทองแหล่คือกัน ก็ให้ได้คือกัน จะมาได้บ่ได้ดอก จะสิซื้อเพิ่นปากเพิ่นน่ะอยากได้ถืกเป็นล้านพุ้น ซื้อ 20 บาทพอนะเขาว่า เอาสิเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวยงามคือเก่าล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่ไปหานึ่งข้าวเหนียวฮ้อน จี่ข้าวใส่ไข่ กินกับแจ่วบองยามมื้อเช้าเนี่ยนะครับเนาะ ปิ้งปลา โอ้ย เนาะ อ่ะ เอาสิท่านผู้ชม สวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ วันที่ 16 หมู่เจ้ารวยอย่างคักเลย ไป